สามปูในวงการก็คือปุ๊รัชดาพรขึ้นมาแล้ว อีกปุ๊หนึ่งสุนีชัยรส แล้วก็ปุ๊รัตนาพรเป็นคนเล็ก นะคะมีคนเขานินทา นะคะคุณอ๋อยเขานินทาว่าขนาดปุ๊เดียวก็แสบเนี่ยถ้าสามปุ๊รวมกัน นะคะทีนี้ เอ่อ โจทย์ที่น้องคปท.ให้ไว้เนี่ย มันน่าจะนั่งอยู่ในหัวใจของคนไทยตอนนี้ เมื่อสองวันไปบ้านที่สุพรรณพวกที่สุพรรณเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนไม่มีใครสนใจเรื่องการเมืองมากนะเพราะก็ทำมาค้าขายแต่เรียกได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเห็นด้วยกับเรื่องของคาสิโนไม่มีใครเห็นด้วยกับไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อมาเป็น Entertainment Complex เนี่ยนะคะแปลเป็นไทยง่ายๆว่าศูนย์รวมความบันเทิงซึ่งประเทศไทยเนี่ยมันมีอยู่แล้วในนั้นเนี่ยนะคะใน Entertainment Complex มี เอ่อ มีโรงแรมมีมอลล์มีช้อปปิ้งอะไรทั้งหลายแหล่แต่จริงๆแล้วมันไปรวมอยู่ที่คาสิโน ตรงนั้นต่างหากที่มันคือสิ่งที่เขาต้องการจะให้มันเกิดนะคะที่จริงเนี่ยดิฉันได้ข้อมูลเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องของที่ดินเรื่องการจะผลักดันให้มันเกิดตรงไหนบ้างเนี่ยนะคะส่วนราชการซึ่งเป็นรุ่นน้องๆเนี่ยเขาให้มายกตัวอย่างเช่น ที่ภูเก็ต นายกสมาคมคนภูเก็ตก็บอกมาบอกว่าพี่คุณทักษิณเขามาซื้อดักไว้แล้วตั้งหลายพันไร่ แล้วก็ท่านอดีตนายกที่ถูกถูกคดีไปนะนะคะ ก็ไปสร้างโครงการไว้แปดโครงการที่ขายบ้านใหญ่ๆ <laughs> เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องคาสิโนกับ กับ มาเป็น Entertainment Complex หรือศูนย์รวมความบันเทิงแปลเป็นไทยเดี๋ยวเขาหาว่าเราพูดแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ มันเป็นนโยบายผีพนันน่ะ นะขอขอใช้คำไทยหน่อยเป็นนโยบายผีพนันเนี่ยปู่ย่าตายายอ่ะ สอนเรามาถูกไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหมปู่ย่าตายายสอนมาเมืองไทยเนี่ยประเทศไทยตั้งแต่โอ้โหไล่มาเลยไล่ตั้งแต่โคตรเหง้าศักราชมาจนถึงวันนี้ปู่ย่าตายายสอนเลยว่าเรื่องพนันผีพนันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นนโยบายนี้มันเป็นนโยบายอัปยศ เนี่ยนะเอาเบื้องต้นก่อนเอาเอาเอาแค่ผีปู่ย่าตายายเนี่ยนะคะก็ไม่รอดแล้วถูกแช่งชักหักกระดูก เนี่ยเพราะฉะนั้น ตั้งตั้งแต่ไล่มาเลยเนี่ยก็ไม่รอดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่ไปสุพรรณเนี่ยคนที่ที่ไม่เคย สนใจการเมืองเนี่ยลากไปเลย ขอฝากหน่อยพูดหน่อยไม่เห็นด้วยเลยแล้วประเทศไทยมันจะไปยังไงใช่ไหมคะปู่ย่าตายายเราสอนมาดีแล้วไอ้คนแบบนี้มันมาทำนโยบายอย่างนี้ได้ยังไงเมื่อไหร่มันจะไปสักทีคลี่ก็พูดแรงกว่านี้ เขาไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่จะไปสักที พูดแบบนั้นนะพูดแบบนั้นนะ นะคะ ทีนี้เนี่ยมันหลายเรื่องแล้วมันถึงเรื่องออนไลน์ ซึ่งก็กำลังดำเนินการอยู่นะน่ายิ่งแย่เข้าไปใหญ่ อย่างที่ที่หมอเขียวพูดอย่างที่ท่านจันทร์พูดว่า ขนาดอยู่อยู่ในห้องน้ำยังมันยังลากเงินเราไปได้เลย ออนไลน์เนี่ยนะมันมาทางนี้อย่างเงี้ยเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องที่มันควรจะต้องพูดกัน คือมันต่อเนื่อง กับ ชั้นสิบสี่ นะคะนั่นคือนั่นคือระบบของประเทศ ระบบยุติธรรมของประเทศ การทำลายล้างของคุณทักษิณงวดนี้นี่แรงมาก นะคะเพราะทำลายระบบ ยุติธรรมของประเทศจนกระทั่งอาจารย์เจตซึ่งเป็นนักกฎหมายหลุดว่าถ้าประชาธิปไตยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาเอาเอาประชาธิปไตยคืนไปเถอะ ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าวังวังวนของมันเนี่ย เขาก็มีฝ่ายการเมืองเนี่ยทำนโยบาย เอ่อเสนอแต่ละเรื่องเหมือนตอนที่เราครั้งนู้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหมฮะนโยบายสุดซอยเขาก็อยู่ไม่ได้ แล้วก็กลับเข้าไปรัฐประหารแล้วเป็นยังไงแล้วก็กลับเข้ามาเลือกตั้งแล้วก็ได้อีหน้าเดิมอันนี้แหละเป็นเหตุผลหนึ่งว่าประเทศไทย จะเป็นอย่างนี้อีกเหรอ อีฉันเนี่ยเนื่องจากต้องเดินทางต่างประเทศเยอะคำถามที่ผู้นำประเทศเขาถามมาคือว่าประเทศไทยเป็นอะไร นะคุณมีนายกซึ่งเป็นลูกสาวคนสุดท้องของทักษิณไม่ใช่เหรอ เราจะรอดไหมเนี่ย เราบอกมันไม่รอดหรอกแค่ปู่ย่าตายายฉันเนี่ยนโยบายผีพนันเนี่ยเขาก็แช่งชักหักกระดูกแล้วแกถึงแกถึงไฟท่าแตกที่สารคามไง ใช่ไหมคะอันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยเราเห็นอาการนะคะทีนี้กลับมาที่เรื่องของ Entertainment Complex หรือขอพูดภาษาไทยก็คือศูนย์รวมความบันเทิงแต่ศูนย์รวมความบันเทิงจริงๆมันอยู่ไอ้ตัวท้ายอ่ะ คือ เออคาสิโนนี่คู่หูเรานะเนี่ย นะคะ ทั้งเรื่อง hotel โรงแรมเอ่อ mall เนี่ยประเทศไทยมีมหาศาล เรามีมากกว่าอเมริกาอีก เรามีมากกว่ายุโรปอีกเมื่อเช้าเนี่ยคุยกับบก.ของหนังสือเอ่อสูตรนักนักข่าวบก.ของสำนักข่าว เอ บี ซี ซึ่งอยู่อเมริกาถึงห้าสิบสามปี เราก็พูดถึงเรื่องทรัมป์กับ future ก็คือเฮ้ยอเมริกามันจะไปยังไงวะใช่ไหมคะเพราะว่าทรัมป์กลับมาแต่ทรัมป์เนี่ยอย่างน้อยๆเราได้เห็นความเขาก็รักคนของเขาเขาเป็นอเมริกันนะที่รักคนของเขาเพราะฉะนั้นเราก็จับตาดูเราก็อยากรู้กลับกลับไปถามดรสมบัติซึ่งอยู่เยอรมันว่าเยอรมันเอายังไง ใช่ไหมคะวันนี้ยุโรปดาวลงในขณะที่ประเทศไทยประเทศไทยวันนี้นโยบายอย่างอย่างคาสิโนมันบ้าเปล่าวะ ใช่ไหมคะอันนี้แหละทีนี้มานั่งดูแถวๆนี้ว่ามันมีที่ไหนบ้าง ซ้ายขวาบ้านเราถูกไหมฮะบ้านเราอยู่ตรงนี้ประเทศไทยอยู่ตรงนี้วันนี้เนี่ยไอ้คาสิโนมันมีตรงไหนบ้าง กัมพูชาแน่นอนใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ไม่เห็นเขาเจริญตรงไหนเลย ใช่ไหมคะหรือโอ้ หรือตะเข็บของพม่าเนี่ยนะคะหรือในลาวหรือในเกนติ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ได้เห็นความเจริญที่โอ้โห ขึ้นมานะคะแล้วประเทศไทยอ่ะทำไมต้องมีคาสิโน อันเนี้ย ถามไปถึง ท่านถามเมื่อกี้ท่านจันถามจันสองล่าเราถามไปถึงนายกแพทองธารแกก็จะตอบไม่ได้หรอก เพราะว่า เธอไม่รู้อะไรเลย ไม่ขนาดขนาดแต่งตัวยังแต่งไม่เป็นเลยสู้เสื้อเราร้อยเก้าเก้าไม่ได้เลยใช่ไหม ออกมาของเธอหลายหลายแสนนะชุดหนึ่งเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ที่น่าที่น่านั่นมากเลยที่ดาวอสเนี่ยอุตส่าห์ใส่ใส่โค้ทนะโค้ทไทยเราก็สงสารเจ้าของแบรนด์นะ เราขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแบรนด์เธอสามารถทำลายล้างแบรนด์ทำลายล้างสูงมากเลยขนาดแค่ใส่เสื้อของแบรนด์ซึ่งเขาก็ให้ให้นางแบบใส่ดีเนี่ยนะคะพอออกมาแล้วดูไม่ได้เลยมันตันไปทั้งตัว เพราะฉะนั้นเธออย่ามาตอบเนื้อหาสาระอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเอาแค่ตอบเรื่องแฟชั่นยังตอบไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าอ่ะ คนมักจะนึกถึงคาสิโนก็คือลาสเวกัส ใช่ไหมคะแล้วการที่ทรัมป์กลับมาเนี่ยเราก็จับตาดูว่านโยบายของทรัมป์เรามาคลี่ดูเนี่ยไม่ได้มีเรื่องนี้เลยแต่เขามีเรื่องการอยู่ดีกินดีของประชาชนอเมริกัน เออ ทำไมอ่ะทรัมป์เนี่ยมันตัวทำเรื่องคาสิโนเลยทำไมเขาไม่ให้ความสำคัญ ใช่ไหมคะอันนี้สำคัญดูมันเป็นนโยบายอัปยศ อันเนี้ย เพราะว่าลูกเด็กเล็กแดงชาวบ้านที่ไม่ได้ไม่ต้อง อะไรอ่ะจบอะไรนั่นหรอกแต่เขาเห็นเลยว่า อีหนูฝากหน่อยเถอะ มันไม่ไหวนะยอมไม่ได้ เมื่อไหร่จะให้มันไปสักที <laughs> นะคะ มันน่าสงสัยนะ ถามว่าเขาไม่รู้เหรอเขารู้เขาก็เขาก็ไม่ได้โง่นะคะเขารู้ แต่ว่าเขาทำทำไม เออเขาเสนอทำไมเขาเรียกร้องอะไร เรียกร้องให้ทหารปฏิวัตินะ ความเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองเนี่ยมันมี สองอย่างนะสมมติว่าจากนี้อ้าวทหารกลับมายึดอำนาจแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่แล้วก็กลับไปวังวนเดิมพรุ่งนี้ก็ใช้เงินซื้อเสียงเข้ามาเราก็ได้ของเดิม อาจารย์เจตถึงหลุดว่าไม่เอาละถ้าประชาธิปไตยเป็นอย่างนี้นะคะข้างหลังเวทีพี่เบิ้มบอกว่า <laughs> ขอพาดพิงพี่เบิ้มอยู่ข้างหลัง ขอพาดพิงพี่เบิ้มบอกขอหยุดเลือกตั้งสักสามสิบปี <laughs> นะคะ ขอเป็นการบริหารปฏิวัติประชาชนค่ะ พวกเราเนี่ยประชาชนตัวเล็กๆ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้นะคะ อยากบอกให้รู้ว่าไม่ได้มีแค่นี้ นะคะ คนเราก็มีพันธะมีภารกิจ อยู่ที่บ้านอยู่หลายที่ แต่ล้วนแต่ฝากมาผู้เฒ่าขนาดอายุเก้าสิบกว่ายังฝากมาเลย เห็นไหมคะ แล้วก็เขาก็ปรามาสพวกเรานะ เขาบอกว่าพวกเราที่ขึ้นเวทีเนี่ยแก่แล้ว เราอีฉันติดคุกตั้งแต่สิบแปด อายุสิบแปดวันนี้อายุจะเจ็ดสิบแล้ว นะคะขอโทษนะคะวันนี้สังคมโลกเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะ แล้วผู้สูงอายุเนี่ยทั้งทฤษฎีกับปฏิบัติมาด้วยกัน ไม่ได้แก่กะโหลกกะลา แก่แบบมีความคิด แก่แบบมีประสบการณ์คุณทักษิณบอกไปสิบเจ็ดปีทั่วโลกกับคุณไปไม่เท่าไหร่หรอกอีฉันไปทั่วโลกมากกว่าคุณแล้วไปแบบเจตนาดี นะคะเพราะฉะนั้นจึงมีเพื่อนทั่วโลกที่พร้อมจะช่วยเหลือจะอำนวยความสะดวกตรงนี้คือเจตนารมณ์ของเราต่างหากล่ะ ทีนี้มาดูเรื่องไอ้เนี่ยไอ้ศูนย์รวมความบันเทิงเนี่ยเขาเตรียมการมานานค่ะ น้องที่เป็นผู้ใหญ่ ของหน่วยงานใหญ่ๆที่เขาบีบคั้นเนี่ยเขาก็เอาแผนพิมพ์เขียวมาให้ดู นะคะใกล้ๆเนี่ย ท่าเรือคลองเตยเนี่ย ท่าเรือกรุงเทพเนี่ยนะคะ มันจะมีที่ดิน ขนาดใหญ่ๆอยู่ไม่กี่แปลงหรอก ใช่ไหมคะ เขาก็บังหน้านิดนึง ทุกคนเนี่ยพอ รันก็จะเต้นกันยิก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 เลยนะเราไม่เข้าใจนะเวลาตายนะสองศอกกับหนึ่งหนึ่งวากับสองคืบ เอาไปไม่น่าสักอันหนึ่งเลยแต่ จะทำเรื่องที่มันเป็นอัปยศให้ลูกหลานได้ยังไงทั้งๆที่แผ่นดินไทยอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศอื่น แผ่นดินไทยเนี่ยเราเห็นคนที่ทำร้ายแผ่นดินไม่มีรอดสักคน ไม่เคยตายดี ไม่เคยจบดี ฝากให้ถึงคุณทักษิณด้วยนะ นะคะเพราะฉะนั้นการที่ไปซื้อที่ดินดัก หรือการไปใช้ที่ดินของหลวงไปใช้ที่ดินของส่วนราชการแล้วใช้อำนาจในการบีบเขาเนี่ยคนมีหัวใจมีหนึ่งสมองสองมือมีหัวจิตหัวใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณคิดอะไรเราก็คิดเป็น นะคะคุณเป็นด็อกเตอร์ฉันก็เป็นเหมือนกัน ก็เรียนหนังสือเหมือนกันแต่คุณไปร่อนทั่วโลกสิบเจ็ดปีไม่เกิดอะไรที่มันดีๆขึ้นมาบ้างเหรอ อันนี้เป็นคำถาม เราอยากรู้ว่าเจ้าของไอเดียเนี่ยคือใคร เราก็รู้นะคุณ อีฉันก็เรียนสื่อ เราก็บอกแล้วว่าระดับ editor หรือระดับบอกสำนักข่าวใหญ่ๆอ่ะมันเพื่อนกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราเช็คข้อมูลได้ นะคะว่าเจ้าของไอเดียเนี่ยอยู่แถวๆเนี้ยอยู่เกาะแถวๆเนี้ย สิงคโปร์ นะคะเขาก็รู้กันหมดแหละ ว่าคุณทำอะไร ตัวอย่างที่เห็นเนี่ยเอาแค่ ท่าเรือกรุงเทพ หรือท่าเรือคลองเตยที่เรารู้จัก นั้นแหละค่ะ ที่เขาจะผลักดันให้เป็น อะไรนะ ศูนย์รวมความบันเทิงโดยบังหน้าว่าจะทำเป็น ช้อปปิ้งมอลล์จะทำเป็นโรงแรม โรงแรมเมืองไทยมีเป็นแสนแห่ง ปิดตัวไปก็ตั้งเยอะ ถูกไหมคะ ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยว เรามีภัตตาคารมากมายมหาศาลจนเราได้เมนูฮิตของโลกเนี่ย ประเทศไทยกวาดเรียบทุกปี ขณะที่ลูกสาวคุณเนี่ยอะไรนะคะต้มยำกุ้ง ปวดหัว นายก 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 กลายเป็นกลายเป็นฝรั่งที่อยู่เมืองไทยก็พูดชัด อะไรที่มันควรชัดไม่ชัด อะไรที่ควรทำไม่ทำ ตรงนี้แหละนะคะ ทีนี้มาดูว่า ไอ้การที่ไปซื้อที่ดิน สองพัน ไร่ สองพัน กว่าไร่ที่ภูเก็ต นะคะ แล้วก็มีโครงการสร้างบ้านขายสีเทาๆอ่ะ เป็นแปด แปดโครงการ สิบ โครงการเนี่ยนะคะ ถามว่า เออ คนเขาก็รู้กันทั้งเมือง นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญอีกอันนึงก็คือเรื่องออนไลน์ ออนไลน์เนี่ยมัน มัน มันร้ายนะ เพราะว่า มันสามารถล้วงได้ แล้วก็เด็ก ที่ มันกดอ่ะ มันง่าย อย่าง อย่างคาสิโนเนี่ย คุณต้องจ่ายสตังค์เข้าไป คุณต้อง เอ่อ มีเงื่อนไข แต่ออนไลน์เนี่ยมันง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ออนไลน์เนี่ย เราจะดูว่าเขากล้าไหม นะคะ เพราะผู้คนเนี่ย จะค้าน <laughs> นะคะ เพราะมันจะเกี่ยวเนื่องกับ เอ ไอ วันนี้เนี่ยทรัมป์ตั้งทันทีก็คือ ดี โอ จี อี เขาเรียกว่าเป็นหน่วยงานพัฒนาใหม่ ซึ่งคนที่เข้าไปเป็นหัวหน้า คือ อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์ของเจ้าของเทสลาเนี่ยเขาถือว่าเป็นเป็นหมายเลขหนึ่งของโลกด้าน เอ ไอ เป็นหมายเลขหนึ่งของโลกด้านเทคโนโลยี มันน่าจับตาดู ลองดูสิประเทศอเมริกา มันเป็นที่รวมใช่ไหมเขาเพิ่ง สองร้อยห้าสิบ ปีเขาจะฉลองปีเนี้ย สองร้อยห้าสิบ ปีของอเมริกาประเทศไทยมาเป็นพันๆปีแล้วนะคะ เขายังนึกถึงเรื่องของนโยบายเรื่องความกินดีอยู่ดี ไอ้หน่วยงานใหม่ที่ตั้งโดยอีลอน มัสก์เป็นหัวหน้าเนี่ย คือทำอย่างไรให้ศักยภาพของหน่วยงานต่างๆในอเมริกาทำให้ประชาชนประสบผลความสำเร็จ เห็นไหมคะ เอา เอ ไอ หรือเอาเทคโนโลยีมารับใช้ประชาชน แต่เมืองไทยเราเออ ได้เห็นเนี่ยเอาแค่นโยบายอัปยศของเรื่องของคาสิโนเนี่ยมันก็รับกันไม่ได้แล้ว ทีนี้ ขอดูรอบบ้าน รอบบ้านที่มีคาสิโนรอบเราอยู่เนี่ย มันใช้ อินเทอร์เน็ตถูกไหมคะ ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ไฟฟ้าใช้จากไหน <laughs> เขานี่ติดจากทักษิณมานะพูดไม่เพราะ <laughs> เห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมคะว่าคือทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งเรื่องระบบไฟฟ้าก็มาจากบ้านเราเราตัดได้ไหมเออใช่ไหมคะแสดงว่าคุณเนี่ยสมคบคิด รู้เพราะว่าอยากจะผลักดันให้กินรวบเอามาตั้งในประเทศไทยเพราะเงินเงินเงินจากคาสิโนเนี่ยมันเงินใหญ่ นะคะ ทีนี้กลับมาที่เรื่องสำคัญ ก็คือ เรื่องของระบอบ สืบเนื่องจากชั้นสิบสี่คณะของน้องๆคปท.ที่จำเราจำเป็นและต้องด้วยที่จะต้องทำนั่นก็คือว่าคือกระบวนการยุติธรรมของประเทศเนี่ยมันเป็นที่พึ่งของผู้คนทุกคน เพราะฉะนั้นการที่คนชั้นสิบสี่เนี่ย ทำลายล้างครั้งนี้เนี่ยมันเรื่องใหญ่ ซึ่งยอมไม่ได้ มันถึงเกิดเหตุ เห็นไหมคะกรณีตัวอย่างคดีน้องแตงโม เราเห็นระบบยุติธรรมไหมระบบยุติธรรม law enforcement คือตำรวจ อัยการเห็นไหมคะวันนี้ก็เป็นการปะทะกันระหว่าง ดี เอส ไอ กับตำรวจหรือคดีขึ้นมาว่า ระบบยุติธรรมมันใช้กับคนธรรมดาหรือมันจะใช้กับคนจนหรือคดีที่เห็นอยู่ตามตา ว่ามันเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสาม งานนี้กระบวนการตรวจสอบ การสืบสวนสำนวนต่างๆโดยประชาชนคนธรรมดาที่อาจารย์ปานเทพพยายามจะสื่อ นะคะเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งตัวอย่างส่วนคดีของชั้นสิบสี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะเขาเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีถามว่าเขาไม่รู้หรือเขารู้คดียังมีอีกเพียบ แต่คดีนี้ถึงที่สุดคือแปดปี และมีพระมหากรุณาลดโทษให้เหลือหนึ่งหนึ่งก็ยังไม่ยอมเข้านะคะแล้วก็สร้างความเดือดร้อนไปทั่วทั้งหมอทั้งเจ้า กรมราชทัณฑ์ทั้งใครทั้งหลายแหล่เลยเพราะคุณหนึ่งห้าเจ็ดคุณ ช่วย นักโทษและคุณทำผิดกฎหมายซะเองคุณจะยอมติดคุกเองแทนคุณทักษิณไหมตรงนี้แหละนะคะทั้งลดโทษก็ยังไม่ยอมเมื่อลดโทษแล้วก็ล่อน ในนั้นเนี่ยมันมีเอกสารคุณต้องเซ็นใช่ไหมคะว่าคุณจะไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองคุณมีไอ้ที่ติดเนี่ยใช่ไหมคะพักโทษแล้วก็ไปอยู่ในที่ ที่บ้านจันทร์ถูกไหมคะแล้ว ถามว่า จะไม่ยุ่งการเมืองแล้วที่ไปจัดตั้งรัฐบาล นะคะเขาเก็บข้อมูลไว้หมดนะคะ จัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ นะคะแล้วเขาก็เก็บเข้าเทปเดี๋ยวนี้มือถืออันเดียวโน้ตได้หมดใช่ไหมคะเก็บได้หมด แล้วก็ตั้ง ตอนสี่ทุ่มใช่ไหมคะตั้งหนึ่งคนหลังจากนั้นเป็นลูกสาวซึ่งคนที่จะรู้ดีที่สุดว่าลูกเราอ่ะมีศักยภาพดิฉันมีลูกลูกเรามีศักยภาพแค่ไหนคนเป็นพ่อเป็นแม่นั่นแหละรู้เพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณพูดว่าด่าพ่อด่าแม่มึงเหรอเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่ เขาด่าเพื่อฝากไปถึงพ่อแม่ ว่าทำไมไม่สอนลูก ตรงนี้สำคัญ นะคะว่าการที่คุณมาตั้งรัฐบาลคุณเป็นใครคุณไม่ได้มีอำนาจหน้าที่คุณไม่ได้ไปนั่นแล้วคุณเข้าไปที่พรรคการเมืองไม่ได้ก็พรรคการเมืองนั้นก็มีสิทธิ์ถูกยุบถูกไหมคะรัฐธรรมนูญมีกฎหมายมีตั้งลูกแล้วก็หาเสียงไปทั่ว อบตอบจ ตอนนี้เนี่ยนะคะและเราก็ได้เห็นอาการไฟธาตุแตก เพราะว่าโมโหไงดิฉันว่า คุณทักษิณคงโมโหลูกอ่ะไม่ได้อย่างใจแค่แต่งตัวนี้ก็ยังไม่ได้เลยใช่ไหมคะยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเกมทางการเมืองกลทางการเมืองหรืองานพัฒนาบ้านเมืองเรื่องของนโยบายต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะอะไรอ่ะเราเห็นอยู่แล้วทั่วโลกเขายังเห็นแล้วทำไมพ่อแม่เขาจะไม่เห็นว่าลูกอ่ะ ทำไม่ได้ ลูกเนี่ยอ่านถึงต้องอ่านโพยอย่างนี้ตลอดเวลากับไอ้ ไอแพด ใช่ไหมคะ ขนาดเพื่อนอีฉันเนี่ยเขาก็มองอยู่ซึ่งเป็นผู้นำนะคะเขาก็ถามว่าประเทศไทยทำไมทำร้ายตัวเองแบบนี้เนี่ยนะคะเขาเนี่ยด่าเนี่ยเขาไม่ได้ด่าเอ่อโคตรพ่อโคตรแม่หรอกแต่เขาด่าเนี่ยว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนลูก ใช่ไหมคะแล้วยิ่งทำร้ายด้วยการเอาประเทศไทยเป็นที่สนามเด็กเล่นน่ะ อันนี้เราก็เลยมีเรื่องตลกรายวันกับนายกรัฐมนตรีประเทศไทย นะคะ เรื่องของการแต่งตัวเอาง่ายๆเลยนี่มันพื้นฐานมากคือเรื่องการแต่งตัวที่ต้องรู้กาลเทศะ ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเมื่อไหร่ไม่ควร แล้วก็เป็นเป็นคนเดียวที่มีศักยภาพในการทำลายล้างแบรนด์เขานะ เพื่อนดิฉันเนี่ยเปียโลนะมันเป็นมันเป็นดีไซเนอร์ของอิตาลีมันบอกว่านายกเธอทำลายล้างแบรนด์ของฉันหมดเลยนะไม่ว่าจะหลุยส์วิตตองกุชชี่ชาแนลเนี่ยนะคะคนเขาใส่แล้วเขามีเสน่ห์มีราศีเดี๋ยวนี้ใส่แล้วกลายเป็น เจ้าของแบรนด์อะดีไซเนอร์แบรนด์เป็นเพื่อนดิฉันหลายคนที่อิตาลีอะค่ะ เขาก็มาบ่นบอกว่าโอ้โหเนี่ยออกมาเนี่ยนะนางแบบเขาเดินแคทวอล์กอะเดินมิลานนะที่มิลาโน่เนี่ยเขาออกมาสวยงามเนี่ยนะคะแต่ที่เราเป็นห่วงมากเลยคือแบรนด์ล่าสุดแบรนด์ไทยเนี่ย ออกมาเป็นตึกเลย เจ้าของแบรนด์ว่าไงคะ ฝากหน่อยนะคะ อันนี้แหละค่ะทีนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเนื้อหาสาระ แล้วเรื่องมันสำคัญคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามมันคือศักดิ์ศรีของประเทศ นั้นงานนี้เนี่ยที่คนเขาไม่เห็นด้วยที่เขา จะบ่นทั้งเรื่องการแต่งกายคุณไม่ได้แต่งกายในฐานะคุณอิงแต่คุณแต่งกายในฐานะผู้นำประเทศ เวลาคุณออกมาแล้วมันดูเสลอเขาก็จะบอกเลยว่าคนไทยเป็นอย่างนี้แหละคนไทยแต่งตัวดีค่ะ ไปไหนไปวัดก็นุ่งผ้าถุงถูกไหมคะคนไทยเป็นคนหนึ่งในโลกที่แต่งตัวดีโดยเฉลี่ยแต่ท่านนายกทำลายล้างจริง ให้เขาไอ้นั่นไปเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยขอทิ้งท้ายตรงที่ว่าวันที่เขาถูกเคลี้ยงด้วย ไอ้ ขวดน้ำ เนี่ยนะคะที่สารคามอีฉันเป็นอาจารย์พิเศษที่สารคามมาสิบกว่าปีนะคะยี่สิบปีเราเห็นได้เลยว่า ป้าคนนั้นนะฮะจะเป็นป้าเสื้อแดงหรืออะไรก็ตามอ่ะมันคืออาการสุดทน นะคะ มันคืออาการสุดทน ถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย คนไทย ก็สุดทนเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ทางออกของประเทศไทยจะทำยังไง จะทำยังไงอาจารย์เจตเสนอนักกฎหมายเสนอว่าคืนประชาธิปไตย หรือเขาทำเสนอนโยบายบ้าๆบอๆอัปยศเนี่ยเพื่อเรียกร้องให้มีการรัฐประหารแล้วก็เลือกตั้งใหม่แล้วเขาก็เอาเงินของเขาอย่าลืมว่าเขาเงินเยอะกลับเข้ามา เพราะฉะนั้นที่เสนอว่าขอหยุดสักสามสิบปี ขอ transaction สักสามสิบปีเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นประชาชนตัวเล็กๆนะคะอย่างพวกเราก็อยากจะบอกคุณทักษิณว่า รู้ทั้งรู้และยังทำ ประชาชนอย่างพวกเราจะแก่หรือจะยังไงก็ตามเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ